ประวัติไอเดียร์ สุชาดาแทนทรัพย์เลขารัฐมนตรีที่สวยที่สุดเด็กปั้นของพี่เอ ศุภชัย ประวัติไอเดียร์ สุชาดาแทนทรัพย์ ไอเดียร์ สุชาดาแทนทรัพย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. อดีตเด็กปั้นของพี่เอ ศุภชัย ไอเดียร์ สุชาดาแทนทรัพย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. นอกจากบทบาททางการเมืองเธอยังเคยเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในฐานะอดีตเด็กปั้นของพี่เอ ศุภชัยนักปั้นมือทองของวงการบันเทิงไทย ไอเดียร์ สุชาดาเกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2535 เธอเป็นบุตรสาวของสำริดแทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิสังกัดพรรคภูมิใจไทย ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา ปริญญาตรีเซรันเดิน International Institute of Technology SIT ปริญญาโท Master of Real Estate Finance มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาเอกกำลังศึกษา Criminology and Criminal Justice จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เส้นทางวงการบันเทิง ก่อนเข้าสู่เส้นทางการเมืองไอเดียร์ สุชาดาเคยใช้ชื่อเดิมว่าธลดาและเคยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่พี่เอ ศุภชัยปั้นเข้าสู่วงการบันเทิง ในปี 2557 พี่เอ ศุภชัยได้พาไอเดียเปิดตัวกับสื่อมวลชนโดยเปิดเผยว่าตนได้พบกับไอเดียเมื่อ1 ปีก่อนหน้านั้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนื่องจากตนเปิดร้านอาหารอยู่หลังมหาวิทยาลัยและไอเดียได้มาทานอาหารกับเพื่อนๆพี่เอเห็นแววและเชื่อว่าเธอมีศักยภาพที่จะเป็นนักแสดงในสังกัดของตน แม้เส้นทางในวงการบันเทิงของไอเดียจะไม่ยาวนานนักแต่เธอได้ก้าวเข้าสู่แวดวงการเมืองและได้รับตำแหน่งสำคัญในปัจจุบันซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของเธอทั้งด้านการศึกษาการบริหารและการทำงานเพื่อสังคม จากอดีตดาวรุ่งที่ถูกวางตัวให้เป็นดาราสู่บทบาทเลขานุการรัฐมนตรีที่สวยที่สุดไอเดียร์ สุชาดายังคงเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจและจับตามองในแวดวงการเมืองไทย เส้นทางการเมืองไอเดียสุชาดาแทนทรัพย์ เมื่อครั้งการเลือกตั้งปี 2562 สุชาดาแทนทรัพย์เป็นผู้ช่วยหาเสียงช่วยพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับสมาชิกกลุ่มนิวเดมส่วนบิดาสำริดแทนทรัพย์อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเทพสถิตสวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐหาเสียงในเขต 3 จังหวัดชัยภูมิ หลังเลือกตั้งกลุ่มนิวเดมถอนตัวจากปชป.และแยกย้ายไปสังกัดพรรคอื่นขณะที่สุชาดาหันไปเป็นผู้ช่วยของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมทำหน้าที่โฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนขอลาออกเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2564ต่อมาในเดือนตุลาคม 2564 สุชาดาแทนทรัพย์ถูกแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีกนกวรรณวิลาวัณย์รมช.ศึกษาธิการพรรคภูมิใจไทย ขณะที่ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2566 สุชาดาลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต 4 ชัยภูมิพรรคภูมิใจไทยแต่ไม่ได้รับเลือกตั้งแต่ล่าสุดได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม